ใบสีถวายเปิดปูค่ะใบสีเปิดรั <gracias Anyway. S 1> ์ค่ะโอ้บสีเขาเรียกว่าสีเป uh ิดซ uh ั์ใช่ไหมยายเปิดรั์เปิดุญเปิดบารมีโอ้เปิดซัพเปิดเปิดปาเดิลเพไ้นอเปนได้ทุกอย่างเห็ละออนซ้อนเห็ล่อออนซ้อนบ่งามเนาะงาม่งนึ่งจะไปเบ่งตัวแม่แล้เห็ดเอาไว้ถวายปูน่ะสิ ยาไปเบิ่งครับท่านผู้ชมองคูนันบานมีสูงทงองคูนันมารามีสูงทรงจิตดำนงยึดมันในทางแจงแหงทใสจงนบเห็ต่ทางสิ่งปักวังหน้าชินประดานมสวยงามมากๆครับ อตัวนี้มาด้านหน้าเออแตบนอแบบนี้ก็สวยเว้ยแเก็บภาพบรรยากาศเอาไปปรับปุงตกแต่งให้สวยงามนะครับ สุดโต๊ะเจ้าขู่เป็นเจ้าเมืองบาดาลยิ่งใหญ่ขู่เป็นเจ้าเมืองบาดาลยิ่งใหญ่คนลังลายประวัยสมบัติแผ้ในคนทุกนครก็ได้พนเป็นเบาฝันเบาโอยไพรบ่มีแนวกรรมให้จะร่ำในธรรมเดิมผู้ผู้บำเพ็ญเพียนสี